เออโอลิมปัสเหรอ
โอลิมปัส ไม่แรงมันเป็นโอลิมปัสอยู่แล้ว
แบบที่เล่นกันเมื่อวานปะวะ
น่าใช่นะ
อ๋อ
ถึงเวลาแห่ง
อันติมันคือ <laughs> อันติมันบวกอะไรบ้างวะอันติกูเนี่ย
ไม่รู้กูไม่เคยเล่นกูไม่มี
A few moments later.
มันจะจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าวะ
ของ Titanfall นะ
นั่นน่ะดิไอ้เหี้ยมันถ้าเอามานี่มึงแบบเหี้ยชิบหายเลยนะเว้ย
เอามาจริงน้องกูเล่นกับน้องน้องบอกว่าพี่รอซื้อตัวใหม่ดีกว่า
เหลือพวกสุดท้าย
Titanfall อันติเรียกหุ่นยนต์
แต่ที่กูตกพีโอไปแบบโอ้โหเกินไอ้ตีหนึ่งตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเกินสองตี้สามตี้ ตามึงรีบไปบ้านข้างหน้าเลยข้างหน้าโลก
เฮ้ยบ้านกูโดนเอากูโดน finish ต่อยมันสักทีได้ปะ
อยู่ไกล
Oh shit, I'm sorry.
กูตาย
ตอนกูบอกตากูคือตรงนั้น
เลยครับ อะไรวะกูลงมากูตายเลย
It's time. I'm the jump master.
กูอีกแล้ว เฮ้ย บอลลูนเดือดนี่มา โอ้โหรออะไรอ่ะ
Red, cancel that.
คืออะไรวะ
ตรงไหน
ตรงนี้มันเดือด ไม่รู้กูลงบ้านสองลูก
เนี่ยเด็กหมุนบ้า
This way. Forget that.
เอ้ย
กูลงมีคนลงนะ
กูเห็นตีหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะกี่ตีอ่ะ
เล่นยาก
ไปเฮ้ยเหี้ยขึ้นเสาดีกว่าว่าไป
ไปดิไป
ของกูแทบไม่มีอะไร
ไปทางวงอ่ะ เฮ้ยมีคน
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ ย
บินลงใกล้ๆบินลงใกล้ๆยิง
เอ้าไหลอ๋อ
มึงตกเหรอ
เออ
What the heck จริงป่ะนี่ อ๋อไม่ตกกูนึกว่าตกตาย ติ๊กนี่มันอยู่ไหนอะ
ตาหลัง ตากูตรงกู ตา
โอ้
โลมันมีบล็อกแล้วมันมีบล็อกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตก
มีอะไรอยู่ กู ตาย ออฟตรงกูสองตัว
เว้ย
ล่วงหนึ่ง
โลหมดเดี๋ยวไม่ได้เล่นเต็ม
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
พร้อม
เอาวิ่งมา
ล่วง กระสุนหมด
เออเหลือพิษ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 
เฮ้ยมันชบหมด
มันชุบอยู่เหรอ
ไอ้สัตว์แล้วของกูเนี่ยก็โดนตกแมปเฉย
เทละชุบด้วย
ชุบอยู่ชุบอยู่
ล่วง
ชุบอยู่ชุบอยู่
จะเป็นคน
มองไม่เห็นนะติ๊กไม่ได้ไหม
ตรงตีนมึงอะอยู่ตรงตีนเลย อ่ะกระโดดกลับไปแล้วหนึ่ง
เล็งไม่ได้เลย ตายหมด ไอตัวนั้นโลนะ
น่าจะช่วยอยู่
อยู่ในบ้านตัวนึง เฮ้ย
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนก่อน
มา กูแหลก
นี่รำคาญคอสติก
แหม มาแล้วเพื่อนมา
เดิมมาเล่นเหมือนเดิม
ไม่เกาะเลย
Recharging my shields.
เติมดิ
อ้าว
Got our squad mate's banner.
มึงลุกขึ้นมาอีกแล้วเหรอ อ้ยกูละเซ็งจริง
มาก่อน
กระโดดตกแมปแม่งเลย
ไม่ได้
ลบอยู่แล้ว
นั่นแหละของกูไอ้สัตว์เอ้ยกระโดดลงไปนึกว่ามันทางสไลด์ขวนลงไปหน้าผาไอ้สัตว์
เอื้อ ที่จะตายโคตรจี้เลย
ยิงเด็กๆกระโดดลงหน้าผาฆ่าตัวตายเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่มีแม็กไอ้เหี้ยไม่งั้นกูยิงแม่งร่วงแล้วมันขาด damage แค่นิดเดียวเอง
แม่งเอ้ยเครื่องร้อนอยู่เลยเนี่ยต้องระบายอากาศ
ถอยไกลไป
ตกแบบไปเวท
ไม่ใช่ฮะยิงแต่แล้วเอ้ยกระสุนหมดหาที่หลบก่อนก็ต้องตกแบบไม่คุย
ไอ้เหี้ย แล้วเราแยกกันหมดเลยอะและไอ้เหี้ยมัน
ก็ มองเอาเหี้ยไม่ใช่ทางสไลด์เหรอไอชิบหาย
กูว่ามันไม่ใช่เสียงเหี้ยต้าวิ่งอยู่ข้างเหี้ยต้าไอ้เหี้ยกูว่าแปลกๆแล้ว
เอ้าพวกกู